ไม่เดินตอนนี้เดินวิ่งเลย
ขึ้นรถนะเจ้
มิววี่ไปไหนคะลูก ไปไหนอ่ะเจ้าสะพายกระเป๋าไปไหนไปตลาดเหรอ
ไปไหนอะไปไหนลูกไปไหนเอาเอากระเป๋าไปไหนลูก
โอ้ ลูกแม่ลูกแม่ล่วงล่วงโอ้เบาเบาเบา
ไปไหน ไปถ่ายรูปยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มก่อน ยิ้มให้พี่โอ๊ตก่อนแล้วยิ้มให้พี่โอ๊ตก่อนแล้วแล้วแล้ว ยิ้มพี่โอ๊ตจะมานี่
ยายหน่อยเรียกมั้งเนี่ยลูกยายหน่อยเรียกยายหน่อยเรียก ไปเร็ว ไปผิดบ้านแล้ว ผิดบ้าน
โอ๊ตไปรับน้องมาจะให้พี่โอ๊ตอุ้ม
อย่าค่ายอุ้มบอกชิ
นะ
ไปเร็ว ไป
จะไปไหน
เดินผิดบ้านเปล่า
มา
ไป
อืมมาเปล่า
ไปไปเอาไป
เดี๋ยวน้องมาจะให้ไปจับ
ไปไหนก็ไม่รู้โอ๊ตดูท้องสิ
มันก็ไปจับน้องหน่อยที่เถอะ ไอ้น้องมันก็อยากให้จับ
ไม่ยอมมองกล้องมอง
เดินเดินพี่เดินเดิน
เชิญเชิญ
ระวังน้ำลูก